สำหรับขนมกุยช่ายแป้งบางน้ำจิ้มรสเด็ดของสวนธนกร จะมีวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ มีเพียงวันละสิบกล่องเท่านั้นนะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนเกษตรทุกท่าน วันนี้สวนธนกรจะพาท่านผู้ชมและเพื่อนๆ มาดูการขยายแปลงปลูกกุยช่าย เพื่อเพิ่มผลการผลิต เนื่องจากว่าช่วงนี้ผลผลิตออกมาไม่เพียงพอ กับความต้องการของตลาด เพื่อนๆตามมาดูเลยครับ ต้นพันธุ์ที่ ท่านผู้ชมเพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ผมก็จะนำไป ขยายแปลงปลูกนะครับ เป็นต้นพันธุ์ไซส์ B นะครับ เนื่องจากว่าไซส์ A นั้นได้ขยายไปหมดแล้วนะครับ ไซส์ B จะแตกต่างกับไซส์ A ก็ตรงที่ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนั้นจะ นานกว่าไซส์ A นะครับ ไซส์ A ใช้เวลาปลูกถึงการเก็บเกี่ยวก็ประมาณสองเดือนนะครับ ถ้าเป็นไซส์ B ก็จะประมาณสามเดือน จะยืดเวลาไปอีกเดือนนึงนะครับ ตอนนี้นะครับตลาด ต้องการนะครับผลผลิตกุยช่าย โดยเฉพาะกุยช่ายของทางสวนนะครับ จะเป็นกุยช่าย พันธุ์หอมนะครับไม่ใช่กุยช่ายกลิ่นฉุนนะครับ กุยช่ายของทางสวนเหมาะสำหรับ นำไปทำขนมกุยช่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุยช่ายนึ่งหรือกุยช่ายทอดนะครับ ตอนนี้ก็ไม่พอกับความต้องการของตลาด ผมก็พยายามเร่งปลูกอยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดถ้าอยากจะได้ต้นพันธุ์จากทางสวนนะครับ ก็ต้องบอกล่วงหน้าประมาณ อย่างน้อย สองถึงสาม เดือนนะครับถึงจะได้ต้นพันธุ์ ก็จะมีไซส์ A B C นะครับราคาก็จะแตกต่างกันไป ระยะการปลูกก็จะแตกต่างกันนะครับ วันนี้วันที่ หนึ่งนะครับหนึ่งมิ หนึ่งกรกฎาคมครับหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมก็ทำการขยายแปลงนะครับ ทุกครั้งที่ปลูกก็จะต้องใช้ฟางคลุมดินนะครับเพื่อรักษาความชื้น มิฉะนั้นกุยช่ายจะมีปัญหาการเจริญเติบโตนะครับ นอกจากคลุมฟางแล้วนะครับ ก็ต้องคลุมสแลนพรางแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะปลูกกุยช่าย เพื่อหารายได้เสริมก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำนะครับ ตั้งแต่เรื่องการปลูกนะครับ ปลูกแล้วไปขายที่ไหนผมก็จะแนะนำให้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ